Something exciting on this day.
หลังการเสียกรุงศรีอยุธยาในปี สองพันสามร้อยสิบ สมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชทรงรวบรวมกำลังพลและกองทัพเรือจากเมืองจันทบุรีล่องมาตามชายฝั่งจนถึงปากแม่น้ำเจ้าพระยาทรงต่อสู้โจมตีค่ายโพสามต้นจนสามารถขับไล่ทหารพม่าออกจากอาณาจักรได้ และสามารถกอบกู้กรุงศรีอยุธยาจากการยึดครองได้ในเวลาเพียงเจ็ดเดือนจากนั้นพระองค์ได้ทรงสำรวจความเสียหายของกรุงศรีอยุธยาพบว่าทรุดโทรมเกินจะกอบกู้ไม่เหมาะสมที่จะใช้เป็นเมืองหลวงอีกต่อไปสำหรับสาเหตุที่พระเจ้าตากสินมหาราชเลือกที่นี่เพราะกรุงธนบุรีเป็นเมืองขนาดเล็ก เหมาะสมกับกำลังป้องกันทั้งทางบกและทางน้ำโดยตั้งอยู่ปากแม่น้ำเจ้าพระยาที่สะดวกในการติดต่อค้าขายกับต่างประเทศและยังสะดวกในการควบคุมการลำเลียงอาวุธและเสบียงต่างๆไปตามหัวเมืองเมื่อเกิดศึกสงครามและหากข้าศึกยกกำลังมามากเกินกว่าจะต้านทานก็ยังสามารถย้ายไปตั้งมั่นที่จันทบุรีได้โดยอาศัยทางเรือ อีกทั้งยังมีสองป้อมปราการทั้งป้อมวิชัยประสิทธิ์และป้อมวิชัยเยนอยู่ทั้งสองฟากแม่น้ำที่สร้างไว้ตั้งแต่สมัยสมเด็จพระนารายณ์มหาราชใช้ป้องกันข้าศึก ที่จะเข้ามารุกรานโดยยกกำลังมาทางเรือ ดังนี้จึงทรงตัดสินใจเลือกกรุงธนบุรีเป็นราชธานี พระราชทานนามว่า กรุงธนบุรีศรีมหาสมุทรทรงสร้างพระราชวังขึ้นทางทิศใต้ของกรุงธนบุรีขนาบด้วยวัดแจ้งหรือวัดมะกอกปัจจุบันคือวัดอรุณราชวรารามราชวรวิหารและวัดท้ายตลาดปัจจุบันคือวัดโมลีโลกยารามราชวรวิหาร อย่างไรก็ดีอาณาจักรธนบุรีมีอายุขัยเพียงช่วงสั้นๆระหว่างปี สองพันสามร้อยสิบ ถึง สองพันสามร้อยยี่สิบห้า มีเพียง สิบห้า ปีมีพระมหากษัตริย์ปกครองเพียงพระองค์เดียวคือ สมเด็จพระเจ้ากรุงธนบุรี
On this day, sponsored by P T T.
เคียงข้างสังคมไทย ด้วยลมหายใจเดียวกัน